เครื่องมือในการดูแลสวนป่า อี พี หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องมือที่ทิดวันเอาไว้เดินเข้าสวนป่า เอาไปตรวจดูต้นไม้นะครับ ตัวนี้เอาไว้เกาะเถาวัลย์เอาไว้เกาะหญ้าใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวแรกครับ ก็คือเคียวเหล็กแมงกานีส ตัวนี้คมสะดวกนะครับ ด้ามยาว มีพลาสติกให้ด้วย แต่ปัญหาเขาคือ คมมันอยู่ข้างนอก นะครับ บางทีเราเอาใส่กระปุกกระเป๋าขึ้นรถไม่ได้ แต่ตัวนี้ เคียวเหมือนกันเลย ใบมีดหนากว่า แล้วก็พับเก็บได้ เวลาเราเก็บเนี่ยเรากดตรงนี้ลงนะครับ ปลายกับคมเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในนี้ มันทำให้มันพกสะดวกมากขึ้น แต่มันก็ใช้ได้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่เรารู้กันคือเถาวัลย์เนี่ยในสวนเนี่ยเถาวัลย์เนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามอย่าให้มันขึ้นต้นไม้เรานะครับ ถ้าขึ้นต้นไม้เราอ่ะ โอ้ ต้นไม้เรากิ่วนะครับ ต้นใหญ่แค่ไหนมันก็หักได้ ก็จะมีลิดเอาไว้ลิดกิ่งไม้บ้างนะครับ เอาไว้ลิดกิ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ ซึ่งเคียวตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ลักษณะการใช้งานเนี่ยจะเน้นดึงมากกว่านะครับ เอาไว้เกาะเถาวัลย์ออกจากต้นไม้เรา เนี่ย ดึงออกแบบนี้ครับ แล้วเขาก็ตัดกิ่งได้เหมือนกันด้วยครับแบบนี้เลย แล้วเจ้าสองตัวเนี่ยก็ราคาไม่ถึงใบแดงเหมือนกันเลยครับ ส่งฟรีด้วย สองตัวนี้นะครับ ใครสะดวกตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นที่วันสะดวกตัวใหม่นะครับ <laughs> ได้ของใหม่มาแล้วตัวเก่าก็เลิกเห่อะไปนิดนึงอะไรประมาณนั้น